พร้อมจะชมการแสดงของป .4 หรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยครับ โอ้โห อ้าว For up up team
ผู้แสดงของเรานะครับประกอบด้วยเด็กชายพิรพัฒน์เพ็งพงศ์เด็กหญิงชนาภาเพชรคงเด็กหญิงกมลพรนิ่มดินเด็กหญิงวรัญญาสมพุทธาเด็กหญิงปณิสรานิกรถาและเด็กหญิงพีรดาบดีธรรมครับ
Than 100 miles. You and me is more than gray sky.
Shaking if you got it, what you asking? So you know that I got that cash. You don't even have to ask. Have anything you want to. 'Cause I can make it rain on you. 'Cause you know it ain't
Just if you only. So baby, do it right, do me right. We can go all the time. We can move fast, then rewind. When you put your body on mine and collide, collide.
เธอเต้นดีผู้เวลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตาแต่เธอ
ชับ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 มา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 เออ
สวยเซ็กซี่ไม่ไหว
สิทธิผู้ชายสมัยเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่ทราบไม่ว่าเรื่องจะเปิดจะปิดนะเสร็จผู้หญิงเขารับครับผู้หญิงเปิดเผยเนี่ยนะดูเด็ใครๆก็พูดว่าดูดิผู้ชายลองเปิดมั่งเสร็จที่โดนพาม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 
เห็นมี เห็นมี เห็นมีใครเห็นมีมั่ง
One, two, three.
เห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมั่งไหมพอถ้าจับได้พอถ้าจับได้
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปกระเดินปุ๊บปั๊บทำบุญตั้งแต่ใดหนอได้ลงหอกับแม่ก๋วยจั๊บฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลัวน้องอย่ากลัวพี่จะมารับฟ้าแลบฟ้า
ผมกลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่ผมกลัวไม้คนแต่ผมกลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่
ผมแค่ใส่หลุดครับพี่ปากพี่ไม่ใช่อุปากครับพี่ใจเย็นอย่าเพิ่งด่าครับพี่นี่ก็น่าผมไม่ได้ผมไม่ได้กะ
กลัวหนักจากกลัวมาเลยจะไปครับเป็ดเย็นแม่จัดกลัวพับเก็บอสูร87แล้วก็เป็ดเย็นไก่มองไกลๆทำไมไก่เย็น เย็น เย็นโด เย็นโดไอ้สัตว์
งานไม่ทำมารำอย่างเดียวอะสามชามันลงเอวเต็มคาราเบลไปเลยแวรุ่นนะใครไม่มีแฟนให้ควงควงเอวไปเลยดีครับรุ่นนี้ไม่มีตัวจับแบบใหม่แบบสับไปเลยตัวตึง
ไม่สิ้นกูต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือธาตุทองสาวของแท้ปะกูนั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูจะไม่ธาตุทองพร กูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหน และกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือธาตุทองที่มาฟังเพื่อนละกูรถแรงสาดมันซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้หายขับอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดปองสั้นกันจัดปองสั้นกันจัดนะสวยกันนะอีสาน
มากาชีอยากรักเธอแบบ Y2K ดูแลเธอแบบ Y2K อยากรักเธอแบบ Y2K
คำถามสุดฮอตยังคิดฮอดแต่กอดบ่ได้ ไปถามดอกมันหัวใจคำตอบง่ายๆก็คือแฟนเขา แต่คิดบ่ถึงว่าวันหนึ่งสิโดน
Don't want this feeling, I can't afford love. I try to find reason to pull us apart. It ain't working, 'cause you're perfect, and I know that you're worth it. I can't walk away. Even though we're going through it and it makes you feel alone, just know that I would die for you. Baby, I would die for you. The distance and the time between us, it'll never change my mind. 'Cause baby, I would die for you. Baby, I would die for you.
โอ้โห เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้มีกี่เพลงครับนะ ฟังไม่ทันเลยครับ
โอ้โหรัวเป็นชุดเลยค่ะยิ่งกว่าเมดเล่ซุปเปอร์เมดเล่อีกค่ะคุณพ่อค่ะ
นะครับ ไม่รู้จะฟังเพลงไหนเลยครับ
ครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับคุณครูประเสริฐบุญโฮนะครับ ขึ้นมอบ ของรางวัลให้กับนักเรียนบนเวทีครับ ขอเรียนเชิญครับ
นักเรียนครับเข้าแถวเรียงหนึ่งเลยครับ เข้าแถวเรียงหนึ่งเลยนะครับ
ปิ้นเข้าแถวหน้ากระดานเลยลูก
เดี๋ยวให้น้องปิ้นนะครับ รับเลย
ครูแอนซื้อพวงมาลัยหรือยังครับ
โอ้เตรียมไว้ในมือแล้วค่ะเชียร์ลูกศิษย์ป .4
นั่นละ
ต้องซื้อเยอะกว่านี้ครับ
ค่ะนะคะ
เดี๋ยวป.5 ผมขึ้นนี่ผมต้องซื้อด้วยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะคุณพ่อต้องเหมาราวเลยค่ะ นักเรียนยิ้มลูกยืนข้างๆครูประเสริฐสิคะขยับขึ้นมาลูก เห็นไหมป .4 ครูแอนสั่งปุ๊บขยับปั๊บใช่ไหมคะ
ชินกับเสียงครับ
มาปุ๊บขยับปั๊บนะฮะ
พอเสียงมาปุ๊บขยับปั๊บ
กลัวครูแอนที่สุดแล้วนะฮะป.4 เนี่ย นะครับเดี๋ยวครูประเสริฐนะครับถ่ายรูปร่วมกันนะครับกับนักเรียนอีกหนึ่งครั้งครับ
ค่ะเรียบร้อยไหมคะคุณป้อ
ครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณครูประเสริฐบุญโฮไปอย่างศูนย์นะครับลำดับต่อไปนะครับ
ค่ะ คุณหนึ่ง
เรียนเชิญผู้ปกครองครับของพวงมาลัยให้กับบุตรหลานเลยครับเรียนเชิญครับ
ค่ะค่ะคุณหนึ่งรับของขวัญไปทีค่ะข้างเวทีคุณหนึ่ง อ้าว
นะครับซึ่งชุดต่อไปนะครับเตรียมขึ้นเวทีแล้วนะครับ ชั้นป .4 ชุดที่2นะครับ
ชุดต่อไปนี่ได้ข่าวว่าเยอะนะครับหลายคนเลยนะครับ
23 คนครับ
อ้าวได้พวงมาลัยแล้วได้พวงมาลัยแล้ว โอ้ น้องพวงมาลัยให้นะครับดีใจมาก
คุณไปเล่ต้องไปซื้ออีกนะครับคุณไปเล่ครับ
อยู่ตั้งนานเพิ่งได้ อยู่ตั้งนานเพิ่งได้พวงมาลัย ขอบคุณมากนะครับน้ำตาจะไหลเอาทีหลังก็เอาแบงค์มาให้พ่อด้วยเอาแบงค์มาให้พี่ด้วย นี่ดินี่ดิมาแป๊บเดียวได้แบงค์แล้ว ครูพูดตั้งแต่งานเริ่มมันยังไม่ได้แบงค์สักใบเลย เชิญด้านขวาเลยครับ